ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน เป็นคลิปแรกนะครับ ก็คลิปแรกจะเป็นหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็งวดที่แล้วหลุดไปนะครับ เลขดังเกินนะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้ว ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูสถิติกันสักหน่อยนะครับ นี่คือสถิติการเดินของเขานะครับ วันแรกนะครับได้5กับ7นะครับ ก็ออก5 4นะครับ งวดที่2นะครับได้1กับ3นะครับ ก็ออก3 2นะครับ ก็งวดที่3นะครับได้3กับ5นะครับ ออก3 6นะครับ ก็งวดที่4นะครับได้6กับ8นะครับ ก็ออก8 5นะครับ ก็งวดที่5นะครับได้8กับ0นะครับ ออก0 6นะครับ 0 6งวดที่6นะครับได้6กับ8นะครับ ออก8 7นะครับ ก็งวดที่7นะครับได้2กับ4ออก2 0นะครับ ก็งวด ที่1 2 3 4 5 6 7 8งวดที่9นะครับได้9กับ1นะครับ ออก9 1นะครับ งวดที่10นะครับ4กับ6นะครับ ออก2 6นะครับงวดที่11นะครับ5กับ0ออก5 0นะครับ งวดที่แล้ว8กับ0นะครับหลุดไปนะครับหลุดไปเป็นงวดแรกนะครับ ก็มาตามต่อนะครับว่างวดนี้จะเดินต่อไหมนะครับ จะเดินต่อได้หรือเปล่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สัญจรนะครับงวดนี้สัญจรนะครับ จังหวัดไหนแอดยังไม่ได้ดูนะครับจังหวัดไหนแอดยังไม่ได้ดู เด่น หลัก10ล่าง 2ตัวมา1ตัวนะครับวันนี้ได้ที่5กับ7นะครับ5กับ7นะครับ ก็วันนี้ได้ไปที่5กับ7นะครับ5กับ7ปักหลักอยู่ที่หลัก10ล่างนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เห็นสถิติการเดินของเขาแล้วนะครับ ก็เดินดีมาหลายงวดนะครับ เผื่อใครจะแคปไว้นะครับ ใครจะแคปไว้นะครับแคปไว้ดูนะครับ ก็เด่นปักหลัก10ล่างนะครับ วันนี้ได้ ไปที่5กับ7นะครับ5กับ7ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ งวดประจำวันที่1กันยายน 2568 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็พอดีแอดเพิ่งไปธุระมานะครับก็เพิ่งมาทำคลิปแรกลงให้ชมนะครับ สำหรับท่านใดที่รอหนังสือนะครับก็รอวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าตอนนี้แอด เพิ่งมาถึงนะครับก็ยังไม่ได้ไปซื้อหนังสือนะครับ คาดว่าคงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ จะเริ่มลงคลิปให้นะครับ ก็วันนี้ก็มาดู คลิปปักหลักหน่วยล่างในปักหลัก10ล่างไปก่อนนะครับ ดูปักหลัก10ล่างไปก่อนนะครับ เดินดีนะครับเดินดีนะครับ10งวดแล้วนะครับ ก็เพิ่งมาหลุดงวดที่แล้วนะครับ งวดหน้าจะกลับมาเดินต่อได้หรือเปล่านะครับงวดหน้า ก็คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นของ เด่นล่างเหมือนกันนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ หลุดนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ เดินมาดีๆก็มาหลุดนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ พอแอดเอามาลงนะครับหลุดนะครับ เมื่อก่อนเดินดีนะครับ เมื่อก่อนเดินดี พอแอดเอามาลงหลุดเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก FC เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็สำหรับ FC เก่าก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ช่วยฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆ มาให้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับ ก็ท่านใดจะสั่งซื้อหนังสือนะครับ แอดก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ในวิดีโอนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ของจะส่งถึงประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ส่งถึง หน้าบ้านเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจหนังสือเล่มไหน ดูแอดแล้วอยากได้หนังสือนะครับ ก็กดเข้าไปเลือกสั่งซื้อได้นะครับ ที่ปุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ ก็กดเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ